อิมินาสการเรนาพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธตมโมธัมมังนัมมัสสะมิ สุปฏิปันโนภาควาโตสาวกสรโฆสังฆังนมามีนโมตัสสะภาควโตอาระหะตสัมาสามโพธ ธางมังสารนังคาจ มีสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยามปิพุยทังสารนังคัจฉามิทุติยามปิธรรมมังสารนังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยามปิพุยทังสารนังคัจฉามิตติยามปิธรรมมังสารนังคัจฉามิ eta tiyam p i s a n k a n g saranang ka chamami iti pisso b h g r a วิจารณ์สัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตาโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธัวพระขวัติสวัคตัวพระขวัตาธรรมวสันทิติโกอัตตาริโกเอหิปัสสิโกลุโอปัญญิกลุ่อปัจตังเ เติตาพัววินยูเทติสุปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโู ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีทีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตปุริสะปุกคะราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกระิโยอนุ Rangpunyak Ketang lokas Sati Sampi ne metasawutan tanga kri me karang utita ko raja senamaraṅga na tithama vitina jita waminin tota te jasa bawatute jayamangala nima rati re kama bio jita saparatingku ธาทยาเครงคันติสุทันตวิธินาสิตวามุนินโทตันเตชะสะภาวตุเตชยมังคารานิราคีริงขจวรังอติมาตัพปวตังทาวาคิจากกามเสนียวสุทารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภาวตุ เตชยามังคลานิโอขคตคานคมติหาทัสสุทารุนันตังทาวันติโยชนประทังภูริมารวันตังอิทีพิสังคตมโน้ยชิตวามุนินโทตันเตชะสะพวตุเตชยามังคะลานิกตตวานกาทมุทรังนิวะคาพินียาจินใจยทวะเจนัง ชนกายมะเจสันเตนโซมาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวุเตชยมังคลรานิสัจจงวิหายามติสัจจกว่าท่าเกตุวงวาทาพิโรปิตามนางอติอันทะพัวทางปัญญาปฏิปชริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวุเตชยามัง ลานินันทวปนันตพุชคังวิปุตังมาหิติงปุเตนเถระพุชเคนธรรมปยันตัวอิทัวปเทสวิตินาชิตวามุนินทัวตันเตชะสะภวตุเตชยมังคาานิทุคัาหะทีที่พุชเคะสุธาตหาทั้งประมังวิสุททิจุติมีธิปกาพิธานังยาน ทเนาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุตชยมังคาราตคาทายวาจโนนวินาธิเนสารเตมาตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอาิขมายยณโรสปัญโย มหการุณิกอนาทัวหิตายสาปปาลินังปัวเลตวาปารมีสาพาปตุสามปัวทิมัวตมังเอเตนะสาจวาเชนะหัวตุเตชยมังคลังชยานตัวปุวทยามัวเลสักยานางนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหุหิชยาสุชยามังค เลออปราชิตปัลลังเกสเสบัตวิปวะเลอภิเสกสาพระพุทธานังคาปตัวปโมตติสุนัาตังสุมังคลังสุปาพาตังสุหุตตังสุขโนวสุโมหตัวจะสุเยตังพรามมจาริสุปทากินางกายกรรมังวาจากรรมังปทากินางปัถากินาง โลกัมมังปณิทีเตปทากินาปทากินานิกตะวานราปันตเถปัทากินปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนังอัธิกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าเวสวรรณโนมาระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชะยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสาจาสังสาราสังเยติวต

Padeti to maya kure sa sakuna karohatya me anurod to sarire po to jadang อนทานโยเปติภาคาเมโอคาลาโนวามเกนาคิเนสววันเนไมหามาสงอานันดรา กาสปวจะมหานาโมอุปาสุวามโสตะเกเกสันเตเตนทพาคาสเมงสุริโยววะปภังคโรณิเสนโนสิริสามปานโนสวะพิโตโมนิโกควกุมารกาสโปเทโรมาเห เทวาทัคโกโสไมหังวทัณฑนิจจังปะเตนทัสิคุณากรโอปโนอังตุลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวะเลเถระปัจจิเมชาตาณารเตติรกรรมมะเสสาเสติมหาเถระวิจิตาสินัสสาว पायेते सेति महाते राचितवान्तो चिनो रसा चलान्ता सेवते चेन आङ्गमाङ्गे सुसान्दिता रतनां पुरतो आसिताखिने โสตการาชาคังปจชโตองอาสสวาเมางุลิมาลกางขันธโมระปเรตานจะอาตานิตยโสตกงราคาเสฌัชนาอาเส

ปานวาอาเสสาวินายังยานโตอนันต์ชินาเตนชะสาวัสสตุเมสเกเจนะสะทาสามกุฏะปัญชะเรชินปัญชะรามาจามิวิหารันตังมะฮิตาเรสะทาปาเลตุมังสามเพเตมหาุริสาสภาเยเจวะมั ันตโสโคตโตโสราโคเิตานุภาเวนะเิตุปาทวธธามานุภาเวนะเิตาริสังโคสังภาโนภาเวนะเิตันตระยอสาธามานุภาวะปาริโตจาราเมชินปัญชเร พระพุทธไตรตนะยามมานีนอบรัตศีสาหัสสุธรรมมาพุทธธรรมโมสังโฆยทาาพุทธมนะพุทธบูชาธรรมมบูชาสังฆาบูชาอาภีทานังวารังคันทัง สีวริจามหาเถระอาหังวันธามิจุรตโตอาหังวันธามิทัิโยอาหังวันธามิสัพพโสโพธะธรรมะสังฆาุสิมิ チャーシューのマー。さあさあ พสโสภูตาธรรมะสังฆาุเสมิณาโมพุทธายะพระภูตาทายาตนะาญามณีนุปารัตสีสหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ บุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาภีธานังวารังคันธงสีวรีจามหาเถรังอาหานทานิจุรโตอาหันทานิทาจโยอาหันทานิสัพส พุทธะธรรมะสังฆูเสมิยานโคนิเมตางาวามคารันใจโยจามนาโคสกุณาสัสะทอปาปะคาโหตุสุปินังอกันตังโคธานุปั Among the สัพเทวตาสัพุทธานุภาเวนัสธาโสติพระวันตุเตภวตุสัพมังคะลังราคันตุสัพเทวตาสัพธันมานุภาเวนัสธาโสติพระวันตุเตภวตุสัพมังคะลังราคันตุสัพเทวตาสัพสังกานุ สุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโโหโมิปราศจากความทุกข์อเวโรหโหมิปราศจากเวรอพยาปโชหโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหโมิปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหะรามิมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้ผลจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุข,เป,สขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุข,เป,สขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขขีอัตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำแกขขาา่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทินอิทังเมมาตาปิตุนางโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตะโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรุปัชฌยาจริยานังโหตุสุกิตาโหนตุคุรุปัชยายาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุกิตาโหตุส <wrong>. ัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพเะเตนางโหตุสุกิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพเะเวรินังโหตุ สุกิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะสัตตนางโหตุสุกิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทิน ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลจากการเจริญภาวนาในครั้งนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งพวงของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันท่านจะอยู่ในพบใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้มารับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนโมธนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญน,นี้ด้วยเธอ